แดดฮ่มลมตก ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมง 10 นาทีละ เสียงอีกากำลัง กลับรังกลับไฮ่ ยามหนาวก็พอเทศอยู่เวียกยามมื้อเว็นมื้อแลง ก้มๆเงยๆครับ หมด ล็อกนี้ก็ประมาณ โอ้ หลายเติบอยู่ นั่งเสมอยจักหน่อย ปวดแขน ปวดเอว ปวดเอว ปวดหลัง ปีหนึ่ง ก็มีช่วงนี้แหละครับ ถ้าได้ปลูกก็ แรงงานหายากครับทุกคน แรงงานที่มาทำ หาบ่ได้เลยครับอีหลี โดยส่วนมากเขาก็มีป่ายางกรีดกันเบิด รับจ้างอย่างอื่นเบิดครับ กรรมกรพวกแรงงานรายวัน ขนาดให้ค่าแรงก็แพง แถมมากินกับเฮาอีก เครื่องดื่มอีกต่างหากเด้อ ก็ยังบ่มีครับ แรงงานลาวไม่ต้องคิดเลย ไม่มีครับ ถ้ามีก็อันตรายครับ ถูกจับมาบ่คุ้มครับ ให้ที่พักพิง บุคคลต่างด้าวจบเลย เนาะ เทศเท่าที่เทศได้ครับ เทศไปเรื่อยๆครับ เพื่อนๆ ทำไงได้ ได้หามันมาแล้วครับ นี่ครับ ผมทำสับปะรดนี่มาก็หลายปีแล้วครับผม <coughs> มันเป็นอาชีพที่ตกทอดน้าครับ ถ่ายทอดมาสู่รุ่นสู่รุ่นนะครับ จนมาถึงรุ่นผมครับ ก็ทำครับ ต่อไปข้างหน้าก็ตรงนี้ก็ ไอ้นั่นเสร็จแล้วก็จะเอายางมาลงครับ อนาคตก็เตรียมไว้ให้ลูกบักน้อยๆครับ เนาะ ครับ ให้ทุกเพื่อนทุกคน ฝากติดตามด้วยเด้อ ไร่สับปะรดหวานน้องชินจังครับผม ฤดูกาลที่จะมาถึงนี่ก็ มันมีอยู่แล้วครับ อีกแปลงหนึ่งครับ ฝากติดตามครับ ยังไงใครก็อยากได้สับปะรดหวานนะครับ ไปที่แผงสับปะรดเจสอนบ้านหม้อครับผม ครับ สับปะรดผมจะป้อนเข้าที่นั่นหมดเลย ครับ ไงซะ ก็ฝากติดตามครับ เพื่อนๆทุกคนเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ครับ กดกระดิ่งครับ ฝากคอมเมนต์ครับ แชร์ความคิดเห็นครับ ว่าพวกท่าน ปลูกกันยังไงมีเทคโนโลยีอะไรยังไงที่มาสามารถที่จะแบ่งเบาภาระเราได้บ้างนะครับ ถึงมีเงินจ้างครับ ก็ไม่มีแรงงานครับเพื่อนๆเราเอาไปมาเราก็ทำกันเองครับสองคนครับทำไปเรื่อยๆครับทำเท่าที่ทำได้ครับเพื่อนนะบ๊ายบายครับฝากติดตามครับผม